ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรา
แม่ปัจจุบันนี้อายุ 75เริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
ประมาณสัก10 ปีจะได้แล้วมั้งเนี่ย
10 กว่าปีนี้ที่ได้มานะฮะที่ปวดเข่าเนี่ยนะฮะมันปวดรุนแรงยังไงบ้างฮะอาการเป็นยังไงบ้างฮะ
<coughs> วันแรกที่มันปวดรุนแรงก็นั่งถอนหญ้าอยู่งอเข่าอย่างนั้นนะ
ครับ
มาต่ำๆหน่อยแล้วก็นั่งงอเข่าโอ้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องทิ้งหมดเลยอะไรอุปกรณ์แถวนั้นทิ้งเลยให้ลูกพาไปหาหมอ
อืม อ่าฮะ ครับ
ไปเขาก็ไปฉายเอ็กซเรย์
ครับ
เขาบอกว่าข้อเข่านี่มันอะไรนะ มันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะเต็มมันปวดแล้วเขาก็
หมอบอกว่าข้อเข่ามีหินปูนเกาะ
เกาะแล้วเขาก็ ฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ำอะไรลงไปเข็มละ5,000นั่นนะใส่ไปนี่
ครับ
แล้วก็ประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็นัดอีกให้ไปฉีดอีกเข็มหนึ่งข้างเดียวเนี่ยเป็น2
อ๋อ ครับ
เข็มเข็มละ5,000
มีเป็นสองข้างเวลาตอนเจ็บเจ็บสองข้างมาฮะ
แล้ว พออยู่มาอีกไม่เท่าไหร่เจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลย
อ๋อ ฉีดเป็นทั้งหมดกี่เข็มด้วยกันฮะ
ฉีดแค่2 เข็มทีนี้กะจะไปผ่าตัด
เปลี่ยนข้อเข่า
จะเปลี่ยนข้อเข่า อยู่มานานนู้นนั้น
คือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อมเขาจะให้เราดูเพราะว่าคุณยายดูนะเขาเอาที่เอ็กซเรย์ไว้นั่นเขาขยายให้ดูดูอุ้ยอย่าดูไม่อยากดูมันจะห่างๆกันอย่างนั้นเป็นขอบรอบเข่านี่
ครับ อ๋ออ่าฮะก็คือ
บอกว่าไม่อยากดู
มันเป็นกระดูกสองท่อนใช่ไหมอาจารย์ครับ เวลาที่มันเสื่อมออกมันจะทางห่างออก
อันที่เสื่อมมันเป็นกระดูกอ่อนนะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่ากระดูกอ่อนนี้มันทำหน้าที่เหมือนกับเป็นฟองน้ำเป็นฉนวนไม่ให้กระดูกสองอันมาชนกัน
อืม ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราขยับขยับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบีบน้ำออก
อืม
แล้วก็เวลาเรากลับมามันก็จะอุ้มน้ำเข้ามาเหมือนเดิมคือมันทำหน้าที่ไม่ให้กระดูกมาชนกันนะคะ
ครับ มันชนกันอ่าฮะ
แต่ถ้ามันเสื่อมไปเนี่ยช่องนี้มันจะแคบลงแคบลงแคบลง
อ๋อ
กระดูกจะเข้ามาชิดกันฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะก็แสดงว่าการฉีดน้ำที่คุณหมอฉีดเข้าไป
ค่ะเข้าใจว่าเป็นแบบสารที่ไปช่วยการหล่อลื่น
หล่อลื่นข้อ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ แล้วคุณหมอบอกไงฮะต้องผ่าตัด
คุณหมอบอกว่าถ้าทนได้ก็ไม่ต้องผ่าก็ได้คุณยายแต่ถ้าคุณยายทนไม่ได้ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยแล้วมันจะต้องคอยคิวว่างี้
อืม ต้องคอยคิว
นี่ยายก็กะว่าคอยก็ไม่ว่าแหละเขานัด3 เดือน2 เดือนให้ไปนะเอาคุณยายผ่าแน่ไหมคราวนี้
อืมจะผ่าละ ตัดสินใจเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วยังไงฮะใคร
แล้วทีนี้มาพอจะถึงนัดแม่ลูกเขาก็ให้อ้อแล้วเขาให้กินลูกสาวนะ
ครับ
ให้ทานยาไอ้อย่างอะไรนะซอไอ้ขวดสีชมพูนั่นเข้าไป
อ๋อบิมสีชมพูเข้าไป
ค่ะค่ะ
อ่าฮะ
ก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับก่อนจะไปผ่าตัด
หลังผ่าตัดไม่ได้ผ่าไง ตอน
สรุปแล้วคือไม่ผ่าเลย
ไม่ได้ผ่าเลย
ยังไม่ถึงคิวด้วย
ยังไม่ถึงคิว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลย
จะไม่ผ่าแล้วหมอถามว่า เขานัดเราก็ต้องไปถึงว่าเราซาปวดแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
พอไปก็จะผ่าไหมคุณยาย ไม่ผ่าแล้วว่างั้น
ไม่ผ่าแล้ว
ไม่ผ่าแล้ว
แล้วคุณหมอได้เอ็กซเรย์เพิ่มดูอีกรอบไหมฮะทำไมคุณยายไม่ผ่า
ไม่ได้เอ็กซเรย์เอาแต่เก่าให้ดูแล้วอย่างนี้ไม่ผ่าแต่คุณยายเขาจะเอามาขยายให้ดูอีก
อืม
บอกไม่อยากดู <laughs> ไม่อยากมอง
ก็มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้ว
เดินได้ เดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้แล้ว
โอ้
เมื่อก่อนไม้เท้าอะไรที่ เป็นสี่ขานั่นน่ะเท้าไป
เว็บ walker นะฮะตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วก็มาใช้ไอ้ที่แบบสระอาอะไรนั่นน่ะจนปวดหมดแขนเนี่ย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาสักอย่างแล้วไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สักอย่างละ
ค่ะ
อ่าฮะ ขึ้นชั้นสามได้
ขึ้นชั้น 3ได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านชั้น1นั่นนะไอ้บ้านนั้นหัวเข่ามันจะดังอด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 
อ๋อ
จะต้องโหนราวบันไดไว้
ครับครับ
ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้านอะ
อืมอืม
แล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้สบาย
ครับ
แต่ไอ้เหนื่อยมันต้องเหนื่อยละ75 ปีแต่ไอ้หัวเข่านี่ขึ้นได้
อ๋อ ยังได้อีกเยอะฮะ75เอง <laughs> อาจารย์อภัยครับจากกรณีนี้นี่น่าจะเป็นสันนิษฐานว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ไม่ใช่หินปูนเกาะ
หมอบอกไหมคะว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม หรือว่า
เขา ก็บอกว่าข้อเข่าเสื่อม
ค่ะมันก็เป็นข้อเข่าเสื่อมแต่มันมีหินปูนเกาะได้ค่ะ
อ๋อร่วมกันใช่ไหมฮะ
นะคะ ค่ะแล้วแต่ค่ะค่ะ
วิธีการรักษาก็คือต้องผ่าตัดอย่างเดียว
เขาก็จะเลาะเอาหินปูนออก
อืม
นะคะ แล้วก็ใส่นีแคปให้ค่ะเปลี่ยนเป็นค่ะ
อืมฮึ ก็เปลี่ยนบริเวณผิวข้อเข่า
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วทำไมการรับประทานบิมเข้าไปถึงช่วยทำให้อาการปวดหายไป อาการออดออดแอดแอดเข่ากรุบกริบกรุบกริบหายไป
ไม่กรุบไม่กริบละ
มันเข้าไปทำยังไงครับอาจารย์ครับ
จริงๆบิมไม่ได้เป็นตัวช่วยโดยตรง
ครับ
บิมนี่ไปคุยกับเม็ดเลือดขาวของคุณพี่เขา
อืม
แล้วก็เม็ดเลือดขาวคุณพี่เขานี่แหละเป็นตัวเก่ง
อ่าฮะ
ที่ยังมีความสามารถในการทำงานอยู่นะครับ
ครับ
ก็ สาเหตุนะสาเหตุที่เราปวดข้อเข่าเนี่ยหรือก็เป็นว่ากระดูกสองชิ้นมันขัดกันอยู่นะครับเนื่องจากที่อาจารย์นำไพพูดอ่ะกระดูกอ่อนมันเสื่อมไป
ครับ
เนื้อหน่อยมันเมื่อขัดกันเวลาเรา มันขัดกันมันก็ย่อมจะเจ็บนะลองเอากระดูกขัดกันทุกผมว่าเจ็บทุกคนอะไม่ว่ามันอยู่ส่วนไหนนะครับ
อ่า ครับ อืม
แล้วมันเสื่อมมากๆมันก็ขัดกันมันก็ยิ่งเจ็บมากนะครับ
ครับ
วิธีการที่จะไม่ให้เจ็บก็คือต้องเอาไอ้ที่มีกระดูกอ่อนเนี่ย ไอ้ที่อาจารย์พูดถึงฟองน้ำเนี่ยกลับเข้าไปใหม่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการผ่าตัดก็จะทำตรงนั้น
อ่า ครับ อ่าฮะ
ทีนี้ ไอ้แคปซูลบิมของเรามันทำอย่างนั้นได้เชียวหรือจริงๆมันยังทำไม่ได้นะครับสิ่งแรกที่เราทำได้นะฮะแคปซูลของเราทำได้ก็คือว่า
อืม
มันเข้าไป จากการทดสอบนะครับ
ครับ
กิน4แคปซูลต่อวันนะครับเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูล
อืม
เป็นเวลา15วันเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู ภาพที่เราได้ก็คือภาพที่อยู่บนจอทีวีนี่นะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่า มีการลดลงของตัวที่เราเรียกว่า TNF alpha นะฮะแล้วก็มีของ TNF2 ของโทษ interleukin 6นะครับ IL6 นะครับที่ชี้
ครับ
ลูกศรที่2แล้วก็ลูกศรที่3 คือ
อืม
interleukin 17 นะครับ
ครับ
ใน เชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่าทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ มีการทำลายเนื้อเยื่อของตัวเอง เพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม ครับ
นะครับ ในคนที่มีอาการอย่างเนี้ยอย่างคุณพี่เขาอะก็เป็นเพราะว่ามันมีสาร3ตัวเนี่ยมันเยอะไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้เม็ดเลือดขาวไปสั่งให้มีการหลั่งมันลดลงมานะครับซึ่งจากการที่เราใช้4เม็ดต่อวันแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาว
น้อยลง อืม
ในคนปกติมันลดลงมาอย่างเนี้ย
ครับ
นะครับถ้าคนที่มีสูงๆมันยิ่งลดลงมาให้เห็นชัดเจนใหญ่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อมันลดลงอาการ
อืม
ที่ทำลายตัวเองเนี่ยทำลายเนื้อเยื่อตัวเองเนี่ย
ครับ
จนทำให้เกิดอาการอักเสบเนี่ยมันก็ลดลง นะครับลดลงเราก็ไม่ปวด
อ่าฮะ
เราก็เริ่มจะไม่ปวดนะครับแล้วก็นี่คือวันที่
ครับ
15ทุกรายที่กิน4แคปซูลต่อวันวันที่15จะสังเกตเห็น
เห็นผลเลย
อาการมากหรือน้อย
อืม
ถ้าคนที่เป็นมากๆเราก็ได้แก่ทุเราแต่ถ้าคนเป็นน้อยๆวันที่15น่าจะหายไปเลย
ครับ เออ
นะครับแล้วถามว่า แล้วถ้าหากว่ามันกินไปเรื่อยๆ
ต่อเนื่องไป
หากหยุดต่อเนื่องไปมันจะมีปัญหาไหม
ครับ
หยุดกินได้ไหม แน่นอนครับเรามีภาวะที่ผิดปกติในเวลาความพยายามในการสร้างสารตัวนี้มากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่า
อืม
ร่วมถอย กินให้น้อยลงน้อยลงนะครับ
อ๋อพอหาย
รอให้มันครับแล้วแต่ว่าในช่วงจังหวะเนี้ยมันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นด้วย เราต้องค่อยๆลดลง
ครับ
นะครับค่อยๆลดลงแล้วเราก็พบว่าคนที่ไม่ได้ใช้แล้ว
อืม
เขาก็ไม่เห็นต้องกลับไปผ่าเข่าเลยนะครับสาเหตุนะฮะสาเหตุก็เพราะว่าในระหว่างที่มันค่อยๆเราค่อยๆลดตัวนี้ลงนี่นะครับ
ครับ อืม
สารพืชที่เราใส่เข้าไป
ครับ
เราใส่อะไรนะฮะถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองงาดำ
งาดำ ฝรั่ง
บัวบก
บัวบกมังคุด
ครับ
สิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันมีคุณสมบัติในตามชีวะตามเชิงเคมีนะครับ
อืม
ในการสร้างกระดูกอ่อน
อ๋อ
นะฮะ
อ่าฮะ
เมื่อทั้ง5ตัวมีการสร้างกระดูกอ่อนแล้วมันร่วมด้วยช่วยกันสร้างมันก็เร็วนะเพราะในระหว่างที่เราแก้อาการปวดนะฮะมันก็มีการสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมาด้วย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น2เดือน3เดือนถ้าเมื่อกี้คุณพี่บอกว่า เขาเอาเอ็กซเรย์ให้ดู
ครับ
ผมอยากจะให้ไปเอ็กซเรย์ครั้งหนึ่ง
กลับไปลองเอ็กซเรย์อีกทีหนึ่ง
ไปเอ็กซเรย์ครั้งหนึ่งเราจะพบว่าระหว่างข้อเข่าเนี่ยจากการที่มีชิดติดกันเนี่ยมันอาจจะมีอะไรอยู่ระหว่างสองชั้นนั่นแหละนะครับ
อ๋อ
มันก็เกิดขึ้นจากการที่มีการสร้างกระดูกอ่อน หรือที่เรียกว่า cartilage เกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณพี่ขึ้นชั้น
ครับ
3 ได้ ถ้าทานต่อไปเรื่อยๆ อาจจะขึ้นชั้น 9 ได้